ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Link Joker นะครับผมกับ Royal Paladin นะครับนะนะเรายังไม่ได้ทำการสู้กันของมันเลยนะครับผมมาเริ่มเราตัดกันไปแล้วนะครับผม
อ่า ลิงก์เราก็สายในโอไม่ใช่ R นะครับผม
เนโอเน็กต้า เปลี่ยนสองใบครับ สายลิงก์เราก็สายแลนีโอเนโอเนต้า
สาย สาย สายอยากเล่นในตำนาน
ไม่เป็นไรรอยอนชุดนี้ดีอย่างเดียวแหละ นั่งมีแหวนตัวเดียวก็เล่นได้ ไม่เหมือนจีเวล โดนทีนี้ชีวิตจะหาไม่
เรื่องที่ร้องไห้
โอเค ตัวคืนสองครับ
โอ้ย
ได้อยู่มา
เดี๋ยวสิ
เอาใหม่หนึ่งสอง
สองสาม
โอเคเริ่มก่อนจัว ได้ ดู วิ่ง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 
ทำไมต้องวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเป็นเอฟเฟกต์ไง
แล้วเราเวลาเราซีกเนี่ยเราต้องทำเสียงชีด
ซี่จะไม่โด
แล้วก็เอาไพ่ไปกวาด
ไม่ตีใช่ไหมจบแล้ว
เดี๋ยวดิ สิบสอง
โอเคเข้ามาเข้ามา
เช็ค
เล่นเล่นเยอะเหลือเกินสแตนนะครับจอ
จ้างร้อยให้ยี่สิบ
ตีครับ
โนกาด
เช็ค
ดับเบิล
จบครับผม
เชิญจุด
อือฮึ
แวนตีก่อนสิบสี่
เข้า
เช็ค สิบหก ผ่านเลยครับ
แฟนนะครับดอ ถ้าเด็กเนี้ยไม่ให้มันเจียนมันจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ
อืม
เราก็ไม่ให้มันเจียนครับ
อืม
อ่ะ เก้าพันแวน
ห้าพัน
สิบสี่แวน
โนกา บอกมาเถอะแหมซินเซเวอร์อยู่บนมือนอกนั้นไม่มีอะไร
อ้าวรู้ได้ไง จะใช่อย่างนั้นหรือเปล่าคำนวณผิดชีวิตหาไม่
ไม่สิ อ่ะแวนการ์ด
ดักโตมาแล้วครับเท่าไหร่สิบหก
สิบหกเอง
สิบหกเอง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 
ไม่ใช่อันนั้นมันลิเก
ไม่ใช่ โอเคสองได้
เช็คเช็คเช็คไม่มีอะไรทุกอย่างติ๊กแบนสิบหก
เข้า
เอาใช่ไหมโซบัสหนึ่ง
อือฮึ
หาชื่อเหมือนแวนเปิดห้าใบได้เหรียญแล้ว
อืม
ชิบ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 
ไม่มี
ชิบ พันเลย
แตรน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 ไม่ใช่ <laughs> ดอก
น้องๆทางบ้านบอกพี่แม่งแก่ว่ะ
อืม รวมลงครับ
โอ้โหลงทุนลงทุน
เจียนเจียนเจียน
ครับ
หาเลยนะทีเดียว
อ่ะ
วัดเบสก่อนหนึ่งตัว
อ่ะอีกตัวหนึ่งไม่มี
นะครับแล้วก็ฮะ อีกตัวนึงมี
โอ้
ตัว วิทวัฒน์นะครับแล้วก็อีกวัดเบสอีกตัวหนึ่ง
อือฮึ
โอเคตามนี้ เป็นอย่างนี้นะครับเรียกมา ไม่สิมันต้องเรียกอย่างนี้เออ
ให้มันตีได้ใช่ไหม
เออให้มันตีได้อ่ะ แค่นี้แหละที่เราต้องการพอใจละ สิบสองวัน
ห้าพัน
ยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสองเลยเหรอ นูไก่ ติดปะวะไม่ติด มันแข็งจังวะ
อ่ะสิบหก โอเคจบจบจบ
เพิ่มจั่ว
เจียนไหมเอา
เจียน
หรือว่าจะไม่เจียนปล่อยเจียนอาทิตย์หน้า
หนึ่งสองสามสี่
อือ
หนึ่งแปด
ครับผม Dark Zodiac มันดีอย่างเดียวแหละเด็กรอบเนี้ย มันแค่ทิ้งตัวเองมันก็ล็อกได้ไงคนอื่นมันเสียบาสหมดเว้นการเน็ต Dark Zodiac มันแช่ไว้ก่อนได้เขาจะล็อกเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่า skill ไอโอเมก้ามันต้องใช้ตอนเจียนเลย แค่นั้นเอง
หนึ่งสอง เป็นโอเมก้า
อือฮึ
เป็นโอเมก้า
โอเมก้าครับ โอเคก็
อ่ะ ต่อเลยเนาะ
เออ
อืมสองหกแปด
แค่นี้เหรอ
ใช่ ให้ผมแค่ไหนล่ะพี่
เออ สองหกว่า
อยากเล่นซิงเปล่า อยากเล่นซิงเปล่า
เข้าเลย
เฟิร์สเช็คเท้าข้างหนึ่ง
อือฮึ
เซคันเช็คคิแวนพลังข้าง
หนึ่ง สอง
สองหกแวนการ์ด
จะกาดแบบนี้น้องๆจะหาว่าเรากลัวส้นตีนไหมวะ อืม อ่ะ พี จี
อ่ะ
ทิ้ง กาด เสร็จอ๋อ
อ่ะ
กาดเป็นไดเมนชั่นเลย
ผ่านแล้ว แล้วก็เอาไอ้นี่ไง
เอาหลุมเอาหลุม โอเค ไลท์
ความจริงไม่จำเป็นนะ
ฮะ
พูดถึงจริงๆไม่จำเป็นเลย
เพื่อความยิ่งใหญ่ เจียน
อ่ะฮะใส่เมดกี่ตัว
ฮะ โอ้
ใส่บัตเบดกี่ตัว
ระดับนี้แล้วใส่แปดตัว
สามตัว สามตัวหรือเปล่า
ไม่อะไม่ใช่เองนับตลอด เป็นคนเล่นอะที่นับ
อ๋อนึกว่าสามตัวอ๋อใส่สี่เลยใช่ไหม
เป็นคนเล่นที่นับไง
นับอะไรนับเงิน
นับเงิน ออกทุกเดือน เหลือตัวหนึ่ง อ่ะถือไว้บนมือก่อนแล้วกัน
ถือไว้มือเถื่อ
อ่ะตีสองสอง
เฮ้ย โอ้ไม่มาอย่างนี้โถ โถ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 โนกะ
หนึ่ง สอง
ชับพาวแวน
สกิล เขาสอง อ่ะใบนี้กับ พี จี โตสาม
อ่ะ
อือฮึ เนี่ย
อ่ะฮะ
ทิ้งสอง หนึ่ง สอง ไลท์แป๊บหนึ่งนะลมแรง
อ่ะฮะเกรดสามใบหนึ่งเกรดหนึ่งใบหนึ่งหรือเกรดสองใบหนึ่งอยู่บนมือ
ชิโอ
อย่าผมฟังนะ
แรงแรงลมแรงอะ
เสียบเสียบเสียบไปก่อน
เสียบไว้ก่อนเสียบไว้ก่อนหาที่เสียบไว้ก่อน ไม่เปิดพัดลมก็ไม่ได้นะเพิ่งสระผมเสร็จผมเปียกเลย
ร้อนด้วย
ร้อนด้วยอ่ะ
ทำไม่ได้เลยนะตายผมบอกเลยเทิร์นหน้าเป็น final turn
สองแปด
สองแปดใช่ไหม อืมดอกสองเนาะ perfect กระโดด
ห้าพันแวนจั่วหนึ่ง
อ่ะฮะ ก็เหลือสองสองอยู่ดีจะตีรอบหน้า
อืมความไป ทิ้งสอง
อ่ะ
หนึ่ง สอง โทสาม
พีจีไว้มือนะ ยังไม่หมดยังไม่หมดโถออกมาสองตัวเอง อ่ะสองสองสองได
ใช่เหรอ
สองสองเอง
ไอ้นี่มันได้หนึ่งทิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันนับที่ไหนแล้วพี่ไลฟ์ใหม่
นี่
อ๋อเออใช่มิด
เออ
ผมชอบลืมนับเกอร์
ห้าพันแวนชัว
ยาก แม่เจ้าเขากันได้ว่ะสแตน ยอม ไลฟ์ใหม่ ซิกใหม่ ซิก หนึ่งสองสาม สี่
ถ้ามันการมันกระเด็นต้องขออภัยนะครับลมมันแรง
ใช่
พัดลมมันดีนะครับ โอกาว่าไม่ใช่
อาตาลิที่ก็นี้แหละ
อืม
ไปโฆษณาให้เขาอีก อืมควัน
อือหือ
อุ้มมิกอะ สองหกแวนการ์ด
เอาไปเลย
พี จี
พี เจ
First check second check อีกดอกหนึ่งก็ พีจี
เอาไปเลย พี จี
ผ่านแล้ว
สแตนมา ต่อ เอาตีแค่นี้แหละ สองแปด
โนกะ
เช็คหนึ่งเช็คสองฮิว พลังแปดแป๊บหนึ่งฮิวก่อน
พาแวนจั่ว
แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
ฮิวก่อน ฮิวนี่ออก
อ่ะฮะ
แล้วก็ skill ไปลูกกลับไปเลย จบจบจบ
สแตน กี่ตัวแล้วอ่ะ หนึ่งสอง
ยังไงยังไง
มาทำไม่ได้ตัวเอง ประเด็น
ยังไงนะ
ไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อนไลฟ์ก่อน
ได้ก่อนอ่าโอเค
มันต้องทำให้เรื่อย
ปึ๊บ
ล็อก
โอตอนปึ๊บ
ติดตัวล็อกติดตัวล็อก
เอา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 
เพื่ออะไรวะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ซิกเมทครับ
เอาโฟตอนกลับด้วยนะ แล้วก็เล่นเรียกบาโจ๊กออกมายังไม่ออก
ยังไม่พอโซขนาดนี้น่าเล่นมาก
เออต้องบอกน้องๆไว้ก่อนนะ บาโจ๊กพวกพี่ตอน เอ็ม ซี พี ออกไม่ได้มีนะมีแค่ Permanent นะครับกับ
จ้ะ
Unfed นะ
นะฮะ
ต้องบอกน้องๆเขาไว้ก่อนจริงๆอ่ะรอ common ก็ได้ของมันครบกว่า
ความหนึ่ง
นะครับ
โอเมก้า
ก็ดูบล็อกสิบเจ็ดไปก่อนแล้วกันเนาะ
อ่ะ ตีแวนสองหมื่นหก
สองหมื่นหกเข้าเข้า
First check second check โอ้โห
dam check
จะมีอะไรให้เล่นเลยเว้ยสิบหกแวนผ่านเลยครับ
stand นะครับก็ อืม ถ้าเอ อ่ะสองสอง van
เก็บคีไปเยอะซะด้วยสิคีไปว่าเขาไม่ออกด้วยอ่ะ มันเกิดเยอะลืมดีป่ะ
แล้วแต่
สองไดสองคิดมาตายหายอยู่ดีโนการ์ดโนการ์ด
เช็ค คีพลัง van คีพลังแวน
กูว่าแล้ว
อยู่ก่อน
เอาแวนอยู่ได้ที่ไหนแล้ว
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ตายแล้ว
อีกอย่างหนึ่งโอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง
ดูนะ
ลิงกับรอยอน
มีสองไดตายอยู่ดี
คือ เออยังไงก็ขอมันก็ได้แค่สองไดป่ะ
ใช่แล้วก็ตายอยู่ดี
เออก็วัดไปเลยนะครับ
มันกันได้สองหมื่นกันสามหนึ่ง
อันอันนี้คือแข่งกันแบบ friendly แหละนะครับแต่ถ้าเล่นกันจริงจังกว่านี้ก็คง เอายับไว้ก่อน
เอายับไว้ก่อน
เสี่ยงดวงกันไปนะครับ
เสี่ยงดวงกันไป
ตอนนี้ก็โอเคแหละก็สนุกครับแมตช์นี้นะครับก็เป็นคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่าภาคที่แล้วทำอะไรลิงก์แทบจะไม่ได้ ภาคนี้คือก็โอเค van ยืนตัวเดียวก็เล่นได้ซิงเซฟนะครับและเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบคือมันไม่ต้อง
ใช่ใช่
persona ตัวเองมันเป็นการ superior ride
อืม
ตัวใหม่ไปเลยนะครับมันก็ถือว่าเล่นง่ายแล้วกันนะสำหรับซิงเซฟและอนาคตยังเล่นได้กับอีกหลายสายเดี๋ยวรอบินใน วี ที สิบเจ็ด ออกอย่างเป็นทางการผมจะมีทางเลือกของสายมันให้เยอะกว่านี้เพราะว่าจะมีตัวปลด limit break
อ่ะ
ได้เยอะกว่านี้นะครับผมโอเคสุดท้ายนี้อย่างเช่นเคยครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand Channel ครับผมจะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้มาให้ดูนะผมแล้วก็ขอขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป battle ครั้งต่อไปครับผมสวัสดีครับ